สบายดีพี่น้อง ป้องปายมื้อนี้พามาเลาะอยู่ตลาดนัดไทยลาวบ้านนา ทุกวันอังคาร ที่บ้านนาตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ สินค้ามากมาย มาเลาะแต่เช้านะครับ ด่านเปิดประมาณจักแปดนาฬิกา ของพื้นบ้านอาหารป่า ช่วงนี้เก็บเกี่ยวแล้วกระปูจิหล่อ หนูหวาย หลายคักนะครับปลาข้อแจหน้า มากันเป็นคตาคตานะครับปลาน้ำโขง ปลาปากปลาเก็ด ปลาหนังก็มี มีมากมายหลากหลายให้ได้เลือกชม สินค้าทางการเกษตรนะครับ บักพริกบักเขือบักพิลา อ่าสลัด ผักต่างๆอ่าหวายก็มีนะครับในเครื่องหวายนะครับ มาขายกันที่ตลาดแห่งนี้ อ่าบักถั่วดิน มักเกาลัดยักษ์นะครับ แบกกันมาเป็นกระสอบกระสอบเลยทีเดียว ก็คนจะคึกคักในช่วงตอนเช้า ทุกเช้าวันอังคาร ช่วงนี้กระปูหนูหวายจิโล มาหลายนะครับ เบิ่งเพื่อนเอามาขายกันแบบ บ้านๆเลยครับ ตลาดที่นี้น่าเดินนะครับ สินค้าพื้นบ้านอาหารมากมีกระปูแดงวันนี้ ร้อยห้าสิบบาทนะครับไต่ยุบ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  เลือกปูนา ปูแดง ตัวผู้ตัวเมีย หลากหลายราคาแท้ๆนะครับ สินค้าที่ตลาดแห่งนี้ มีให้ท่านได้เลือกชมจนถึง ประมาณสัก เกือบเที่ยงนะครับ ก็จะตลาดสิวาย มีฮอน้องงัวน้องควาย ลาบเทาก็มีนะครับ หมอน้อยก็อยู่ตลาดนี่แหละที่ขน้อยไปเลาะ อ่าได้เจอของแซ่บเห็นครับหนูหวายหนูท้องขาวหมักกระบบ อ่าหน่อหวายบักเพชร ลายอีหลีพี่น้องมาเลือกกันนะครับ ตลาดนัดไทยลาวที่จังหวัดนครพนมก็มี วันจันทร์มาพฤหัสที่ท่าอุเทน ธาตุพนม จะคึกคักในช่วงตอนเช้าเปิดตลาดใหม่ สร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนให้กับชุมชน ให้กับพี่น้องทุกๆคนนะครับ เห็นบ่ครับช่วงนี้กระปูนะครับ ไม้ไหวไฟหมากเกาลัด จากเพื่อนเอามาได้ใส่หน่วยบักไงพี่น้องเลยโลเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อย อันนี้ก็หม่ำยายสมสิ้นนะครับ สิ้นกวางสมหมูบนก็มาต้นนะครับ ไปฮอดไปถึงก็ได้นะครับนี่เป็นของ ป่าของแซ่บนะครับ โดยเฉพาะกระปูช่วงนี้พี่น้องเอ้ยกระปูหน้าหนูหวาย หนูท้องขาวปลาสดปลากดปลานางปลาเสื่อม สดๆนะครับ ไปเลือกซื้อกันได้ ตลาดนัดไทยลาวที่ บ้านนาดก็จะมีทุกวันอังคารตอนเช้า สินค้ามากมายหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ ไปเลาะเบิ่งเด้อผักขี้ขม หอยขัว ก็ออกอาละวาดแล้วนะครับ กิโลละบ่แพง ไปซื้อไปเลือกไปต่อ พ่อค้าแม่ขายก็จะขายนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ ผุ่นกระปูหลายดีเด้ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับที่ตลาดนัดไทยลาวในหลายพื้นที่เป็นบรรยากาศสีสันอาหารพื้นบ้าน ไปเที่ยวไปชมกันนะครับมีโอกาสค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจนครพนมทันข่าว ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ตลาดด่าสวัสดีสำบายดี ไปก่อนเด้อ